โอเค เซอร์ไพรส์แบบสุดๆพูดถึงงานวันนี้หน่อยเอาเพลงเราก่อน
เอาเพลงก่อนนะครับผมเพลงชื่อ
เอาเพลงก่อน
Absence ครับผมช่องว่างหัวใจครับก็เป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้ม2ที่
ค่ะ
ปล่อยมาหลังจากน่าจะผ่านไปประมาณแบบเกือบ2 ปีได้แล้วครับผมก็เว้นไว้ไปเหมือนไปหนักเรื่องงานแสดงทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับมาทำเพลงเหมือนกัน ก็เลยเป็นซิงเกิลแรกเลยครับ
เพลงนี้ก็คือเราวางแผนตั้งแต่2 ปีที่แล้ว แล้วคนนี้ต้องวางแผนไว้ไหมว่าเป็นไง
ต้องบอกว่าตัวเพลงนี้ครับผมถูก develop มาก็ นานมากๆเหมือนกันเพราะมีการพูดคุยกันมานานมากก่อนที่จะ master เพลงครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็วางเรื่องคอนเซปต์ MV ต่างๆแล้วก็ปล่อยมาในวันนี้ ก็ล็อกไว้แต่แรกแล้วว่าอยากให้มาเล่น MV ด้วยกัน
ช็อกอยู่เลย
<laughs> เรารู้สึกยังไงคะเพราะว่าเห็นว่าปกติอันนี้ก็ติดหนังอยู่แล้วเนาะแบบว่าถ่ายละครไม่ค่อยว่างเล่นแต่เพลงแล้วมาติดต่อเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับใช่ครับ ไม่ผมงงมากว่าเขาเอาเวลาที่ไหนไปทำเพลง อยู่ดีก็มีแบบซิงเกิลใหม่เนี่ยตรวจเทปแล้วอะไรแล้วผมก็แบบเฮ้ยเร็วมากเลยเพราะว่าเราคุยประชุมงานกันอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชื่นชมมากว่าเขาแบ่งเวลาเก่งแต่ว่าแบบ
ค่ะ
คือเราก็โอเคแบบเนื้อเพลงมันก็แบบ
หายใจหายใจ
เนื้อเพลงก็แบบน่ารักเขาจะแบบเขาแบบสื่อถึงใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มันเขาก็ชวนไปถ่าย MV วันนั้นก็รู้แล้วว่าแบบเขาน่าจะทำเพลงให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประเด็นเรายังคิดด้วยนะว่าสื่อถึงใคร
ไม่เพราะว่า
ใช่ครับ
สื่อถึงเราค่ะ
คือก็ต้องบอกว่าคือระหว่างที่ทำเพลงอะครับผมต้องเน้นไปที่ตัวเพลงก่อนนะครับก็มีโอกาสได้เปิดให้เขาฟังเรื่อยๆว่าเนี่ยเพลงเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะชอบไหมชอบไหม ครับผมชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ
<laughs>
อยากจะทราบว่า เราเคยจับผิดหรือว่าแบบจับได้ไหมเวลาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าครั้งนี้ก็คือเซอร์ไพรส์ที่เราไม่รู้ตัวจริง
จริงๆผมอ่ะ มันมีแบบครึ่งๆก็คือแบบมันมี hint บ้างมันแบบรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครั้งก่อนๆแต่แบบอย่างเช่นแบบถ้าเขาเลือกของอะไรให้อย่างเงี้ยจะเก็บเป็นความลับมากไม่เราจะไม่รู้เลยจนวันที่มันแบบถึงวันนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม อย่างเรื่องเนี้ยเรื่องชีวิตคู่เนี่ยก็คุยกันมานะเรื่อยๆว่าเป็นยังไงแล้วไทม์ไลน์ของเราทั้งคู่เนี่ยคือมันก็ยังอยู่ใน phase ที่มันก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคุยกันเรื่องแต่งงานไปแล้วแหละว่ายังไงอย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
โอ้เดี๋ยวนี้เลยว่าถามตัวเราก่อนเลยทำไมเราถึงเลือก
ครับ
เป็นวันนี้ดีกว่าเราวางแผนไว้อ่ะเพลงอ่ะ2 ปีอยู่แล้ว
ครับ
แต่พอมาถึงวันนี้ปุ๊บอยากรู้ว่าเราวางแผนยังไงบ้างรายละเอียด
มันเหมือนเราเหมือนตัวเราเองตกผลึกได้แหละครับว่าเหมือน ชีวิตหลังจากนี้อยากใช้เวลากับคนนี้ก็เลย <laughs> เกิดวันนี้ขึ้นมาครับผม
แล้วอีก2 วันบวชแล้วอ่ะอีก
อ๋อ
<laughs>
อีกวันจันทร์นี้บวชแล้วครับ
เดี๋ยววันจันทร์นี้บวชครับแต่ว่าจะบวชในช่วงเวลาที่ก็ไม่ได้นานมากครับ เพราะว่าก็มีงานที่ต้องสึกมาแล้วทำต่อเลย
อ๋อ อีก2 วันบวช
อีก4 วันครับขอโทษพูดผิด
อีกสี่วัน
ใช่บวชที่28ครับ
ใช่ครับ
ของพี่คุณเหรอคะบวช
ของผมบวช
พี่มิวบวชครับผม
บวช
วัดลาดบพิตรครับ
อ๋อ กี่วันเอ่ย
เพราะว่าตอนแรกก็คุยไว้ประมาณแบบคือ
3 อาทิตย์
แค่ประมาณ 3 อาทิตย์เนี่ยครับแต่ก็ต้องรอดูว่างานที่เข้ามามันประมาณไหน
ใช่ไหมครับ
แล้วต้องออกมาตอนไหนเพราะว่าเหมือนทางพระเขาก็ต้องให้เราบวชเข้าไปก่อนแล้วค่อยหาฤกษ์สึกครับผมมันยังหาฤกษ์สึกตอนนี้เลยไม่ได้
อ่า เรื่องบวชนี่คือเราวางแผนมาตั้งแต่เริ่มต้น นานหรือยังคะ
คือเรื่องบวชอะครับความจริงวางแผนว่าจะบวชตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วครับ แต่ว่าเหมือนตอนนั้นคือยังติดถ่ายละครอยู่ละครยังถ่ายไม่จบก็เลยยังไม่สามารถแบบเหมือนโกนหัวได้ไม่ต้องใส่วิกถ่ายละครก็จะลำบากกองอีกก็เลยรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวรอผัดมาหน่อยพอผัดมาปุ๊บก็มีติดหนังอีกก็เลยรอเคลียร์งานแสดงให้เรียบร้อยก่อน
จัดการอ๋อ
แล้วก็ตกลงกับงานแสดงเริ่มปีหน้าไว้แล้วว่าขอ skinhead นะอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วทางทีมก็บอกโอ้เขาเป็นลุคใหม่ที่น่าสนใจดีก็โอเคได้ก็งั้นขอบวชเป็นตอนนี้แล้วกันครับ
โอ้โหก็คือรวมทั้งหมดมาในแบบเบ็ดเสร็จสับในเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักเลยก็ว่าได้นะคะจริง
เดือนแห่งอีเวนต์แล้ว
ยังไงอีเวนต์
อีเวนต์ full มาก
ซึ่งตอนต้นเดือนก็เป็นวันเกิดเขาก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ เขาเพิ่งซื้อรูปที่แบบผมเอากลับเข้ารถไม่ได้อะต้องเรียกแบบ รถขนส่งมาช่วยรับมันแบบเป็นรูปใหญ่แล้วก็เอาไปตั้งในห้องที่เราไป
เออ
staycation เพราะว่าปีนี้ไม่ได้แบบวันเกิดผมเราอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็แบบเซอร์ไพรส์ด้วยรูปใหญ่มาผมก็แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์เก่งมาก
ใช่เอาถามความรู้สึกก่อนเลยเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์ซ้อนเป็นยังไงบ้างปีนี้แห่งความแบบคนรักคนเรา
ไม่ผมก็
คนรักของเรา
คือคุยกันไว้ว่าแบบน่าจะหลังโปรเจกต์ใหญ่ๆมันผ่านไปก่อนเป็นปีหน้าปีถัดไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นวันนี้เลยเป็น big day ก่อนที่จะบวชเลย <laughs> ตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่เลยไม่ได้เช็คโทรศัพท์เลยเดี๋ยวว่าแบบยังไง ครอบครัวผมอะไรผมว่ายังไม่มีใครรู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ครับ
อยากรู้นะคะพี่มิวแบบ วางแผนเรื่องแต่งยังไงบ้างหลังจากที่บวชเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ phase เรื่องการแต่งงานผมว่าพอเราขอแล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วผมว่าเรื่องนี้อาจจะต้องเป็น phase ที่เราต้องคุยกันสองคนว่าช่วงเวลาไหนดียังอาจจะตอบตอนนี้ไม่ได้ครับแต่ก็คิดว่า เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพอช่วงปลายปีอ่ะเราจะมีโครงการใหญ่ๆที่จะถูก
อืม
launch ออกมาอีกระหว่างที่เราทำสองคนเป็นเรื่องงานเกี่ยวกับธุรกิจครับผม
ธุรกิจอะไรอย่างเลยใช่ครับ
กี่หลายอย่าง
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
พี่ตุลล่ะคะเห็นว่าอยากแต่งอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
สี่ปีผู้ไปสี่ประเทศนะ
ใช่สี่ประเทศเลยนะ
เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆ <laughs> ชาวเน็ตก็อย่าเพิ่งด่าครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จเลย
ยังไม่เริ่มเลยใจ
<laughs> ยังไม่เริ่ม
ใจเย็น ใจเย็นก่อน
ขออีกประเทศขอประเทศ
<laughs> ก็ ขอลุยงานก่อน
ที่เราไว้คิดไว้ไว้แล้วว่าประเทศไหนอันดับแรกที่เราจะไป
ก็คิดว่าจะมีที่อังกฤษด้วยเพราะว่าจริงๆตุลมีสองสัญชาติตุลถือ citizen ที่อังกฤษด้วยก็น่าจะเป็นอังกฤษ
แต่ได้ปรึกษาแล้วใช่ไหมคะ
ปรึกษาแล้วปรึกษาแล้วคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ปรึกษาแล้วครับคุยกันเรียบร้อย ก็คิดว่าเดี๋ยวชวนครอบครัวไปว่าช่วงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นทริปครอบครัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
บอกธีมบอกอะไรแฟนคลับได้ไหมคะอย่างเงี้ย
<laughs>
อันนี้พูดเองก่อนเอง
ยังไม่บอกดีกว่า
ไม่บอก
เป็น
เดี๋ยวรอดูว่าอะไรเทรน
ทุกวันเป็นรันเวย์
อะไร trendy ตอนนั้น แล้วค่อยธีมฮาโลวีน
<laughs> เดี๋ยวขอฟิตหุ่นก่อนนะครับ
<laughs>
ฟิตหุ่นก่อน
เอ๊ะแต่งงานมาใส่มิดชิดหรือเปล่า
<laughs>
ก็ อยากจะให้พูดถึงกันและกันเลยค่ะสุดท้ายนี้ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันที่พิเศษ
ก็ ตะกี้ผมนั่งดูที่เขาแบบเปิดตัว MV พร้อมกันที่แบบ stream พร้อมพร้อมกับทุกคนแฟนคลับอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพอเห็นภาพที่อยู่บนจอแล้วก็ฟังเนื้อเพลงอะไรเงี้ยเห็นตาที่เขามองเราเราก็รู้สึกว่าแบบเออขอบคุณที่มีความรักที่ดีให้ แล้วแบบ <laughs> มันเป็นความรักที่แบบ อยู่ในวัยที่ กำลังคิดว่าต้องแบบหา foundation แท้ๆของชีวิตอะไรเงี้ยครับก็วัย30คิดว่ามันก็จะเป็นวัยที่อยาก settle กับใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จังหวะที่เราได้ดูแลกันมา2 ปีมันก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า เราก็คือแบบ <laughs> เป็น perfect match ประมาณ
โอ้น่ารักจัง
ที่จะคิดว่ายั่งยืนครับ แต่ก็ ต้องดูแลกันให้ดีนะครับต่อไป
แน่นอนครับ
<laughs> ต้อง compromise กัน ผมว่าครับ
ครับ ก็ดีใจครับผมดีใจที่ได้มาเจอกันแล้วก็อย่างที่บอกไปที่มันตัดสินใจของวันนี้ก็เพราะว่า เหมือนรู้ใจตัวเองแล้วว่าอยากอยู่กับที่รักไปตลอดเลยนะครับ
อยากอยู่นะ <laughs> แต่จะบวชแล้ว
<laughs> พูดแป๊บเดียวเอง
ความนอกรอบของความที่เรารู้จักกันมาประมาณ
โหน่าจะเป็นสิบ
รู้จักกันประมาณ 14 ปีครับ 13 14 ปี
ใช่ครับนานแล้วครับตั้งแต่มหาลัย
แต่มันมี side story ที่ตลกมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ <laughs> เราไม่เล่าเราไม่เล่า
ไม่ได้ เราไม่เล่าก็รู้จักกันในฐานะพี่ชายน้องชายอ่ะไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
in a romantic relationship
ครับ
ครับผม แต่ก็ด้วยความเป็นคนนิสัยคล้ายๆกันอ่ะ ผมก็รู้สึกว่าเออมี connection อะไรบางอย่างกับพี่คนนี้ ระหว่างทางที่สองคนต่างทำงานในวงการก็คอยถามไถ่กันเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมจนได้ มีแบบโปรเจกต์ที่ทำด้วยกันแล้วก็ develop ความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็จริงๆเราใช้ คำว่า distance relationship อ่ะเราผมไปเรียนอยู่ที่อเมริกาครับเราทำอย่างเงี้ยเกือบ2 ปี แล้วเขาก็มั่นคงมาก ผมก็รู้สึกว่าแบบเออหาคนที่แบบ เอาจริง ๆ แบบก็ คงเป็นคนนี้แหละอะไรเงี้ย ครับ
อืม
<laughs> ก็ต้องมั่นใจในกันและกันครับ
สุดท้ายแล้วค่ะฝากแฟนคลับหน่อยว่าแบบสำหรับใครที่แบบว่าคิดอยากจะแบบ แต่งงานอยากจะอันนี้ให้กำลังใจในมุมของเราบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ให้กำลังใจคนที่อยากแต่งงาน
ให้กำลังใจแบบว่ากล้าที่จะขอเหมือนกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ผมต้องพูดอะไรเนี่ย ผมว่าเรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องของ
Commitment เนาะเป็นเรื่องของ
ทั้งเราสองคนแล้วก็คนรอบตัวเรา
อืม
ผมว่ามัน ต้องเป็นการที่เราสร้าง
สร้างแบบ
สภาพแวดล้อมที่ comfy สำหรับเราทั้งสองคนด้วย
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกๆคนใส่ใจ
อืม
คู่ของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างมากๆครับผม
จริงไม่ต้องไปเร่ง process หรอกอยากให้แบบทุกคน รักตัวเองพัฒนาตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่แล้วเดี๋ยวถึงเวลาพร้อมก็จะรู้เองแหละ
ถึงเวลาที่จังหวะมาก็เดี๋ยวก็จะเข้ามาเองครับออกไปเจอคนเยอะๆถ้าอยู่แต่ในห้องก็ไม่ได้เจอใคร
แฟนคลับมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะคัรับ
บ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เสิร์ตนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
คะ